อ่ะพี่ลองผมให้ลองพี่ลองเลยครับ
น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าครับ วันนี้เรามาดู3ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทางร้าน China Store คันนี้กันนะครับ ชื่อรุ่นคือ TT510 นะครับ พัฒนามาจาก TT5 รุ่นเดิมรุ่นยอดนิยมนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 15500 บาท แพงกว่ารุ่นเดิม 500 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าได้ล้อที่ใหญ่ขึ้นจาก 8 นิ้วเป็น 10 นิ้ว ก็เลยทำให้คันนี้ดูสูงใหญ่แล้วก็ดูดีขึ้นด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ติดต่อกับทางร้านโดยตรงได้เลยนะครับ คันนี้ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะครับล้อก็จะมีขนาดใหญ่กว่า 2 นิ้ว จากเดิม 8 นิ้วเป็น 10 นิ้ว มีผลทำให้ตัวรถดูสูงขึ้น การขับขี่นิ่งขึ้น และความเร็วปลายทำได้ดีกว่าเดิมด้วยครับล้อเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบา และสวยงามแข็งแรงกว่าล้อแบบกระทะเหล็ก ตัวรถมีการหุ้มพลาสติกในจุดต่างๆให้มาเป็นอย่างดี เพื่อกันรอยก่อนส่งถึงมือลูกค้า อุปกรณ์ที่ให้มากับตัวรถก็จะมีที่สูบลม ที่ชาร์จ และชุดประแจ หน้าจอแสดงผลเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขขนาดใหญ่ชัดเจน มีไฟเลี้ยวหน้าและหลัง มีไฟเบรกต่างๆมาให้ครบ มีเกียร์3 สปีดและมีเกียร์ถอยด้วยนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าที่เป็นหลอด LED และประหยัดไฟมากๆเลยครับ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทที่มีระบบกันขโมย และล้อล็อกเองได้ มีเบาะมาให้ 3 ที่นั่งเป็นเบาะหนัง 3 ตอน เบาะเด็กก็จะมีที่จับมาให้ด้วยครับ ที่พิงแขนก็ทำจากหนังอย่างดี มีความนุ่มนวลทำให้เท้าแขนได้สบาย และถ้าเราขับขี่คนเดียวนะครับก็สามารถปรับเป็น 1 ที่นั่งได้ ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบาย เนื่องจากมีที่พิงหลังในขณะขับขี่ การเดินทางไกลๆไม่เมื่อยเลยครับ มีตะกร้าหน้าและตะกร้าหลังเป็นแบบตะแกรงเหล็กที่แข็งแรงและมีฝาเปิดปิด โช้คหน้าและหลังคุณภาพดีเป็นแบบน้ำมันให้ความนุ่มนวล ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดรัมเบรก คันนี้แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตตะกั่วขนาด 48 โวลต์ 20 mAh อายุการใช้งาน 1-2 ปี แล้วแต่การใช้งานและการดูแลรักษา ราคาแบตจะอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 กว่าบาท แล้วแต่ยี่ห้อครับ ซึ่งยี่ห้อที่ราคาสูงๆก็มักจะมีคุณภาพที่ดีกว่านะครับ ส่วนระยะทางที่เคยทดสอบได้ก็อยู่ประมาณ 4-50 กิโลเมตร แต่ว่าเราไม่ควรวิ่งจนแบตเหลือน้อย เราควรวิ่งสัก 10 กว่าโล หรือระดับขีดแบตเตอรี่ลดลง 1-2 ขีด ก็ให้รีบชาร์จก็จะดีที่สุดครับ มอเตอร์คันนี้กำลังสูงถึง 600 วัตต์ทำให้ค่อนข้างมีกำลังแรงบิดที่ดีมาก คนคนเดียวนี่ดึงไม่อยู่เลยนะครับ และการซ้อน 2-3 คนก็ทำได้ดีกำลังไม่ตก และภาพโดยรวมงานประกอบชิ้นส่วนต่างๆของคันนี้ทำได้ดีเลยครับ ถ้าเทียบกับราคาหมื่นกว่าบาทนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆ แถมยังได้ล้อใหญ่ 10 นิ้วด้วยนะครับ และเราไปทดสอบสมรรถนะของคันนี้กันเลยครับ ทดสอบความเร็ว TT510 กันนะครับ ตอนนี้เกียร์1ครับ เกียร์1ได้ 15 GPS นะครับ เกียร์2 เกียร์2 20 นะครับ เกียร์3 เกียร์3ได้24เลยนะครับโอ้โห25ด้วย26 25 26เลยนะครับบางคันจะอยู่22 23นะครับ คันนี้ไปเร็วมาก ที่นี่อากาศธรรมชาติมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนมาปั่นจักรยานนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นมีคนมาปั่นกันเยอะเลยครับ หรือว่าจะมาวิ่งก็ได้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับรถไฟฟ้าเขาก็ วิ่งกันได้นะครับ ขึ้นสะพานต้องเข็นนะครับ เราขึ้นกันไม่ไหวครับ ลองดู3ล้อไฟฟ้านะครับจะขึ้นได้หรือเปล่า เร่งกันไปเลยครับ ขึ้นได้ครับสบายครับ ข้างบนนี้วิวสวยนะครับ ต่อไปก็เป็นทางลงนะครับ ใครปั่นขึ้นมาได้นี่ เก่งเลยนะครับถือว่าขาแข็งแรงมาก บางคนก็ขึ้นได้นะครับผมยังเคยเห็นผู้หญิงปั่นขึ้นมาไม่คิดว่าจะปั่นไหวครับเขาปั่นกันได้ครับ อากาศร่มรื่น มีที่ออกกำลังกายนะครับ มีลานจอดรถ ที่นี่ใครอยากเล่นกีฬาก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีจักรยานมีเรือใบมีพายคายักมีพายเรือ ค่าเล่นก็ ถูกมากๆนะครับเขาคิดเป็นปีเมื่อก่อนปีละ50ครับตอนนี้ปีละ60 บาทนะครับ สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเช่าในแต่ละครั้งนะครับ สมัครสมาชิกทีเดียว เล่นได้ทั้งปีครับ รอบเส้นทางรอบบึงก็ระยะทั้งหมด4 กิโลเมตรกว่าๆนะครับโดยประมาณนะครับ
โทษครับโทษครับ
ครับ
รถสวยดีครับตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับ
ครับพี่15,000ครับ
เหรอ
ครับ
มันวิ่งได้นานเท่าไหร่อะ
ประมาณสัก 30-40 โลครับ
มันโลแล้วแบบไม่วิ่งเลยนะหรือไงหรือยังไปได้อยู่ถ้ามันโลแล้วไปได้ขนาดไหน
ถ้าเอาสุดๆจริงๆ50 โลครับ
เหรอ
แต่จริงๆเราวิ่งสัก10 กว่าโลเราก็ควรชาร์จนะครับเพราะว่าแบตพวกนี้ถ้ามันไปใช้หมดแล้วมันพังไวครับ
อ๋อให้มันเหลือหน่อย
ใช่พี่
มันมีโชว์ไหมโชว์หน้าปัดเลยนะ
เอามีโชว์ครับมีบอกระดับขีดแบตเตอรี่นะครับใช่ครับ
อ๋อเขียวอยู่ใช่ไหม อ๋อนี่ซื้อที่ไหนครับโทษทีครับ
ใน Facebook อะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีครับ
อ๋อ อืมก็ดีนะ
ครับ
หมื่นเท่าไหร่นะ
15,500 ครับคันนี้
มันรับประกันกี่ปีเนี่ย
น่าจะ1 ปีมั้งครับต้องไปดูรายละเอียดทางร้านผมไม่แน่ใจ
อันนี้จีนป่ะจีนป่ะ
จีนพี่จีนส่วนใหญ่จะจีนหมดครับ
ใช่โอ้ สวยนะสวย
ครับ
ดีกันฝนได้แจ๋วเลยนะ
อ๋อแบบมีหลังคาก็มีครับ
เรามีอ่ะ
มีครับ
ดีนะ
เอาถนนไม่ได้ครับเพราะมันวิ่งช้าครับ
ไม่ได้รีบขี่ เดี๋ยวแม่งรถไปกิน <laughs> หมู่บ้านอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่พี่ ใช่ครับหมู่บ้านนะ
ไปซื้อของเล็กอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
รับน้ำหนักเท่าไหร่
100 กว่าโลครับจริงๆมันนั่งได้3 คนนะ
3 คนเลยเหรอ
ชึบ
อ๋อโหมันแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ปุ๊บปรับเบาะ
โอ้โห
อันนี้เป็น2
แววเอากันนะ
อันนี้เป็น3พี่
ว่ะเฮ้ยมอไซค์มันทำงี้น่าจะแจ๋วว่ะ
<laughs>
โยสนใจเปล่าเนี่ย
ถ้าเราจะพับเป็นแบบขี่คนเดียวก็ หมุนลงไปแล้วก็มีที่เหยียบนะครับเหยียบแล้วก็เลื่อนมา
คนเดียว
นี่ที่พิงสบาย
เฮ้ยทำไมมอไซค์มันทำงี้แจ๋วเลยนะ
จับ อันตรายครับมันขับได้ช้าครับ
เฮ้ยถ้ามอไซค์ทำงี้แจ๋วเลยอ่ะคนเดียว
<laughs>
ไอ้อย่างนี้มันต้องคนอยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหมาะกับวิ่งช้าๆในหมู่บ้านนะ ใช่ครับหรือ10
ได้
ล้อไปกินจริง
คนขี่ไม่เป็นอะได้
ไม่ต้องทรงตัวสบายฮะ อ่ะพี่ลองผมให้ลองพี่
ฮะ เหรอ ได้เหรอ
ลองเลยลองเลยครับ
ต้นไม้ต้นไหน
พี่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วฮะ
ฮะมันเบรกไหนเนี่ยเบรกนี่ใช่ไหม
เบรกนี่ก็ได้มือได้หมดครับ
อ๋อขอโทษที ลองดู
ลองเลยพี่ ก็เดี๋ยวพี่บิดสวิตช์เปิด
อ๋อ
เบรกเปิดปุ๊บ
ตัดไหนเรือ
บิดไปเลยพี่ไฟฟ้าไปเลยครับ
เหรอ โอ้นิ่มเลยอันนี้เบรกใช่ไหมอันนี้เบรกใช่ปะ
เบรกครับ
ได้ลองได้ลองเลย ลองได้ลองได้ล
ลองได้ครับ
องได้
โอ้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นขับได้หมด
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้แล้วลองเลยลองดูใจรู้ไม่ลองดูพี่เต้ยลองดูพี่ให้คันนั้นมอเตอร์ไซค์อันนั้นมันที่สองล้อคู่อ่ะ
<laughs> ใส่หลังเบาๆครับ <laughs> มันพุ่งเหมือนกันครับ ระวังหลังพี่ระวังหลัง
ได้ประมาณกี่กิโล
ขับได้ระยะทาง
ตอนนี้มันใช้ น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเหรอ
แบตเตอรี่ครับ
ของไชน่าเลยนะ
China Store ครับ
China Store เหรออ๋อ
ครับ ไม่แพงครับสมัยก่อน 2-3 หมื่นแพงครับเดี๋ยวนี้ 15,000ก็ขี่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ หน้ามันดูแล้วมันจับต้องได้อ่ะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่ถ่ายได้เลยครับ หลังจากฝนตกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงรถ3ล้อไฟฟ้าก็จอดตากฝนตลอดเลยครับจนผมคิดในใจว่าคงต้องได้เข็นไกลแน่ๆนะครับแต่ว่าพอฝนหยุดก็กลับขี่ได้ปกติเลยนะครับไม่มีอาการใดๆเลยครับแต่ว่าก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่าฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะครับก็สรุปได้ว่าคันนี้นะครับได้รับความสนใจกันเป็นอย่างดีจากผู้คนรอบข้างและสมรรถนะที่ค่อนข้างดีขี่ขึ้นสะพานชันๆได้สบายและด้วยล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็เลยทำให้ความเร็วปลายทำได้ดีขึ้นมีความนิ่งมากขึ้นซึ่งเป็นเพราะด้วยกำลังมอเตอร์ที่สูงถึง600 วัตต์นะครับเมื่อเวลาอยู่กับล้อ 8 นิ้วรุ่นเดิมจะทำความเร็วสูงสุดได้เพียง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบ GPS แต่พอเปลี่ยนเป็นล้อ 10 นิ้วนะครับก็จะกลายเป็น 25 GPS เลยครับ เหมือนกับว่ากำลังมอเตอร์เหลือมากพออยู่แล้วนะครับสำหรับล้อเล็กพอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ก็เลยทำให้เหมาะเข้าคู่กันพอดี จึงทำให้ความเร็วปลายทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งจะเช่นเดียวกันกับรุ่น TTB ด้วยนะครับและก็ยังทำให้ตัวรถดูโปร่งสวยงามขึ้นกว่าเดิม ยังไงก็ลองมาเที่ยวที่นี่กันได้นะครับบึงหนองบอนติดกับสวนหลวงร9ลมเย็นๆบรรยากาศดี มาขี่3ล้อช้าๆ มาปั่นจักรยาน วิ่งออกกำลังกายกันที่นี่ดีมากๆเลยครับและเดี๋ยวเราไปดูบททดสอบอื่นๆกันต่อนะครับคราวนี้เรามาทดสอบแรงบิดของ3ล้อไฟฟ้าคันนี้กันครับโดยให้คนขับบิดออกตัวไปเลย และอีกคนหนึ่งพยายามดึงเอาไว้นะครับมาดูกันว่าจะดึงอยู่หรือเปล่านะครับเห็น3ล้อไฟฟ้าขี่ช้าๆแบบนี้แรงบิดมหาศาลเลยนะครับคนคนเดียวนี่เอาไม่อยู่จริงๆครับก็เลยทำให้3ล้อไฟฟ้าใช้งานได้หลากหลายนะครับจะเอาไปบรรทุกของหนักๆก็ทำได้สบายครับการขี่ลุยฝนก็ทำได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ลุยฝนกันนะครับเลี่ยงได้ดีที่สุดครับคราวนี้เรามาทดสอบแสงไฟตอนกลางคืนกันนะครับคันนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับที่มีเลนส์นูนเป็นตัวรวมแสงจากไฟ LED แสงสีขาวทำให้สามารถบังคับแสงออกไปได้ไกลและก็ชัดเจนด้วยนะครับความสว่างระดับนี้ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไป ยิ่งการขับขี่ถนนที่เปลี่ยวๆหรือเส้นทางที่ค่อนข้างมืดก็จะยิ่งสว่างชัดเจนดีมากๆเลยครับต่อมาเรามาทดสอบล้างอัดฉีด3ล้อไฟฟ้ากันดูบ้างนะครับว่าล้างได้หรือเปล่าโดนน้ำโดนฝนจะพังหรือเปล่านะครับโดยที่จะเริ่มฉีดไปเรื่อยๆนะครับให้ทั่วตัวรถปรับหัวฉีดเป็นแบบละอองฝอยไม่แรงจนเกินไปและฉีดห่างๆนะครับถ้าเป็นบริเวณตัวล้อที่วางเท้าที่ไม่ใช่จุดสำคัญ หรือจุดที่มีสายไฟเยอะๆก็ฉีดใกล้ๆได้เลยครับจากนั้นก็ฉีดโฟมเพื่อล้างคราบสกปรกคราบมันต่างๆออก และก็ฉีดไล่ไปเรื่อยๆจนสะอาดนะครับระยะเวลารวมในการล้างครั้งนี้ก็อยู่ราวๆ10 นาทีได้ครับซึ่งมีโอกาสสูงมากนะครับที่รถจะเกิดปัญหาเพราะว่าเกิดจากน้ำและความชื้นที่เข้าไปในระบบ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็ไม่แนะนำให้ล้างอัดฉีดแบบนี้นะครับควรจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็พอครับอันนี้เป็นเพียงการทดสอบให้ดูนะครับว่าสามารถพอที่จะล้างได้ไหมเผื่อในกรณีที่รถเลอะดินเลอะโคลนมากๆจริงๆครับและคราวนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองบิดดูก็สามารถบิดออกตัวได้ปกติครับและก็ขับไปเรื่อยๆจนถึงบ้านก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก็สรุปได้ว่าสามล้อไฟฟ้าคันนี้สามารถล้างรถได้อย่างไม่มีปัญหาครับและมาถึงตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วครับว่าทำไมสามล้อไฟฟ้าของทางร้าน China Store มีหลายรุ่นจังที่คล้ายๆกัน ผมจะแยกให้ดูง่ายๆนะครับสำหรับสามล้อไฟฟ้าที่เป็นรุ่นประหยัดที่อยู่ในช่วงราคาประมาณ10,000กว่าบาทนะครับก็จะมีอยู่ 4 รุ่นณขณะนี้ครับรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นยอดนิยมที่ออกมานานแล้วแล้วก็คนใช้กันเยอะมากๆนะก็คือรุ่น TT5 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล้อขนาด 8 นิ้วที่ไปไหนไปไหนก็เจอคนขี่รุ่นนี้เต็มไปหมดเลยครับคันนี้อยู่ที่ราคา 15,000 บาท เป็นแบบประกอบเสร็จพร้อมขี่ได้ทันทีครับรุ่นที่ 2 เป็นรุ่น TTB ที่ออกมาได้ไม่กี่เดือนนี่เองครับเป็นรุ่นที่กระแสตอบรับดีมากๆเพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่นะครับยอดขายต่อเดือนนี่แซงรุ่น TT5 ไปเลยครับและมีการปรับโครงสร้างปรับโฉมให้ดูใหญ่ขึ้นดูสวยมากขึ้นและยังได้ล้อขนาดใหญ่ถึง 10 นิ้วและในรายละเอียดต่างๆหลายๆจุดก็จะไม่เหมือนกับ TT5 เลยครับราคาคันนี้อยู่ที่ 17,000 บาท เป็นแบบประกอบเสร็จพร้อมขี่รุ่นที่ 3 เป็นรุ่น TT510 ที่ทดสอบในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น TT5 เป็นการใช้โครงสร้างเดิมของ TT5 ทุกอย่างนะครับเพียงแต่เปลี่ยนล้อจาก 8 นิ้วเป็น 10 นิ้วเท่านั้นแต่มีผลทำให้ความเร็วปลายไหลเร็วกว่าเดิมนะครับและตัวรถสูงขึ้นล้อใหญ่ขึ้นดูสวยกว่าเดิมราคาอยู่ที่ 15500 บาท แพงกว่า TT5 เพียง 500 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้ล้อขนาดใหญ่ 10 นิ้วมาเลยครับ แถมถูกกว่ารุ่น TTB ที่มีล้อขนาด 10 นิ้วเหมือนกัน และรุ่นนี้ก็เป็นแบบประกอบเสร็จพร้อมขี่เช่นกันครับ และรุ่นที่ 4 รุ่นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นรุ่นประหยัดสุดๆ ราคาถูกลงอีกหลายพันนั่นก็คือรุ่น TT5 แบบกล่องแบบประกอบเองครับ เหมาะกับคนมีฝีมือมีเวลารักความประหยัดและประกอบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าราคาลดลงจาก 15,000 เหลือ 12,900 บาทเท่านั้น ประหยัดไปถึง 2,100 บาทนะครับ ถ้าใครกำลังมองหา3ล้อไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดต้องคันนี้เลยครับ เป็นแบบประกอบเองนะครับ และในวันนี้ก็ได้ทดสอบรุ่น TT510 และได้สรุปรุ่นต่างๆให้ฟังกันคร่าวๆแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดต่างๆของแต่ละรุ่นก็คลิกดูย้อนหลังได้นะครับ ผมได้รีวิวไว้อย่างละเอียดไว้หมดแล้วนะครับ ใครมีปัญหาหรือคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ